ร้านข้าวต้มร้านโปรด รสชาติดีเลยกลมกล่อมดีนะครับใช้ได้เลยร้านคือสะอาดสะอ้านดีนะครับน่าไปทาน มา วันนี้นะครับก็จะพามากินข้าวต้ม มากินข้าวนะครับวันนี้ก็จะพามากินข้าวนะครับร้านที่เปิดใหม่นะครับก็คือร้านข้าวต้มร้านโปรด ข้าวต้มร้านโปรดเห็นไหม นี่ วันนี้จะพามากินข้าวร้านข้าวต้มร้านโปรดกัน นะครับก็เดี๋ยวดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงมาเลย เมื่อกี้นะครับก็ได้สั่งออเดอร์ไปแล้วนะ ทั้งหมดก็ประมาณ3อย่างนะแล้วก็ข้าวต้มเป็นข้าวต้มนะครับจะมาลองดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง นะครับก็ข้าวเย็นเบาๆชิวๆมันเป็นร้านเปิดใหม่นะครับที่ บ่อวิน นะครับบ่อวินชลบุรีศรีราชาชลบุรีนะครับสั่งเป็น มีหนำเลียบ นะครับผัดบุ้งหมูกรอบนะครับแล้วก็ยำสามกรอบเดี๋ยวมาดูร้านเปิดใหม่ว่าจะเป็นยังไงนะครับไป มาหลังจากรอกับข้าวมาสักพักนะครับก็ เกือบ20นาทีนะครับ3อย่างเกือบ20นาที ก็มาดูหน้าตาเมนูกันนี่ เสียงรถดังมาก มาอย่างแรกเลย นะ มานำเลียบกันก่อนเลยนำเลียบนำเลียบ นำเลียบกัน หนำเลียบรสชาติดีนะครับ รสชาติ กลมกล่อมอยู่ นะครับ สมกับที่รอ ต้องรอนานนิดนึงอ่ะ เนาะนำเลียบนำเลียบ ตัวต่อมา ผักบุ้งหมูกรอบ รสชาติก็จะ แปลกๆนิดนึงอ่ะนะครับได้กลิ่นหมูกรอบแต่ว่า ตรงน้ำผัดผักบุ้งจะออก เผ็ดๆแสบๆนิดนึง รสชาติใช้ได้นะก็ต่อมาก็จะเป็นยำสามกรอบนะครับที่นี่ก็จะเป็น คือยังไม่เคยเห็นอะไรที่แบบเปียกๆน้ำเยอะๆขนาดนี้นะครับก็คือน้ำเยอะมาก ตัวยำสามกรอบนะครับก็ จะมีพวก เนี่ยมะม่วงด้วยเนี่ยนะครับมีมะม่วงแล้วก็มี ปลาหมึก ปลาหมึกทอดกรอบนะครับแล้วก็จะมีกุ้งด้วยนะนี่กุ้งทอด นะครับก็จะมีน้ำค่อนข้างเยอะยำสามกรอบนะครับรสชาติดีนะครับเปรี้ยวๆนิดนึง นะครับกลมกล่อมดี นะครับ มาลองชิมดู รสชาติใช้ได้เลย แต่ถ้าเจอมะม่วงก็จะเปรี้ยวหน่อย ตรงมะม่วง โดยรวมแล้วทั้ง3เมนูก็รสชาติก็ใช้ได้นะครับก็ กลมกล่อมดีนะครับแต่ว่า เรื่องเวลาก็รอนิดนึงนะครับถ้าคนเยอะๆก็จะแน่น ก็จะช้านิดนึงแหละผมว่านะ กลมกล่อมดีอร่อยดีใช้ได้เลยทั้ง3เมนูนะครับ ก็แนะนำนะครับก็ใครผ่านไปผ่านมานะครับก็คือร้าน ข้าวต้มร้านโปรดเนาะ นะก็ นะครับก็ร้านเปิดใหม่นะครับร้านข้าวต้มร้านโปรดนะครับเดี๋ยวผมกินก่อนแล้วกัน นะครับ เราก็ได้ใช้เวลาในการทำลายหลักฐานพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปวิเคราะห์รสชาติอาหาร <laughs> หลังจากที่เราไปกินข้าวต้มร้านโปรดนะครับข้าวต้มชื่อว่าร้านโปรดนะเมื่อกี้ก็คือโอ้โห ที่ร้านมันเสียงดังมากนะครับ ก็คือมีรถผ่านตลอดเพราะว่าร้าน อยู่ติดถนนเลยนะครับ ก็คือทำให้พูดอะไรก็แบบ คิดว่าน่าจะไม่ได้ยินเสียงกัน นะครับ ก็จากรสชาตินะครับ รสชาติที่ไปทานนะครับ ร้านเพิ่งเปิดได้ประมาณเดือนกว่าๆเองนะครับ เดือนกว่าๆเองนะครับตั้งแต่ไปรอนะครับ ก็คือรอโอ้ใช้เวลารอสักพักหนึ่งเลย 15-20 นาทีเลยนะครับ รอกับข้าวนะครับ แล้วก็ เรื่องของร้านนะครับ ก็ร้านใหม่เนาะเปิดนะครับ ก็คือโต๊ะก็เป็นโต๊ะสแตนเลสก็คือสะอาดนะครับ ดูสภาพร้านก็คือสะอาดสะอ้านดีนะครับน่าไปทาน นะครับ แล้วก็ดูกว้างนะเสียงรถนะครับ เสียงรถที่ผ่านหน้าร้านอ่ะโอ้โหแบบรถขับเร็วอะเสียงดังนะครับ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ <laughs> ที่ขับผ่านก็คือมันจะเสียงดังก็คือถ้าใครไปทานก็ต้องได้ยินเสียงรถนิดนึง นะครับ เรื่องความคุ้มค่านะครับ ปริมาณอาหารแล้วก็ราคานะครับ ก็คือเมื่อกี้ผมสั่งไป 3 อย่างนะครับ ก็จะมียำสามกรอบนะครับ หนำเลียบผัดหมูสับแล้วก็ผัดผักบุ้งหมูกรอบนะครับ ก็ข้าวต้ม ด้วยแล้วก็น้ำเปล่านะครับ ก็แจงทีละตัวเนาะข้าวต้มเนี่ยนะครับ จานถ้วยเล็กถ้วย 5 บาทนะครับ ก็ 2 ถ้วยก็ 10 บาทยำสามกรอบคือ 120 บาทนะครับ ตามภาพเลยนะครับ แล้วก็ หนำเลียบผัดหมูสับ 80 บาทนะครับ แล้วก็ผัดผักบุ้ง 80 บาทนะครับ น้ำเปล่าเล็กก็คือขวดเล็กอ่ะ10 บาทนะครับ พูดถึงความคุ้มค่านะครับก็คือ จากปริมาณอาหารนะครับ รสชาตินะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยนะครับ ราคาไม่แพงเลยนะครับ 80 บาทจานหนึ่งนะครับ ก็ได้เยอะนะครับ ไปลองดูนะครับ ชวนเพื่อนๆไปลองดูนะครับ แล้วก็ผัดผักบุ้งหมูกรอบว่าหมูกรอบก็หลายชิ้นอยู่นะครับ ก็คุ้มค่านะครับ ก็ร้านนี้นะครับ ฝากไปด้วยนะครับ ลองไปทานดูนะครับ อย่าเชื่อผมคนเดียวนะครับ ลองไปทานดูรสชาติใครรสชาติมันเนาะรสชาติลิ้นใครรสชาติลิ้นมันเนาะนะครับ ไปดูได้นะครับ ลองไปทานได้นะครับ ชื่อร้านว่าข้าวต้มร้านโปรดนะครับบ่อวินศรีราชา นะครับชลบุรีนะครับ ก็ถ้าใครไปไม่ถูกก็อยู่ใกล้ๆไอ้ตรงแยกบ่อวิน นะครับ หรือว่า search อินเทอร์เน็ตก็เจอนะครับ ก็ลองไปติดตามดูในเพจก่อนก็ได้นะครับ ก่อนที่จะไปทานนะครับ ก็ ร้านนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะเดี๋ยวเราจะพาไปทานร้านไหนอีก คอยดูแล้วกันนะจ๊ะบ๊ายบาย